พูดถึงเรื่องชื่อนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีที่ปรึกษาในการตั้งชื่อ แตกต่างกันไปนะอาจจะเป็นพระเป็นหมอดู เป็นใครก็แล้วแต่ที่ตัวเองเชื่อถือบางคนก็ให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ใหม่ถ้าไม่ถูกใจ เพราะว่าถือว่าเป็นสิริมงคล มีความเชื่อหลายอย่างนะครับ ว่าบางทีแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วมันจะเจริญขึ้น รวยขึ้น ดังขึ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ วันนี้รายการ True Insider จึงได้ไปรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมครับว่าเหล่าดาราที่เขาเปลี่ยนชื่อมีใครกันบ้าง เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
นามเรียกขานหรือชื่อเรียกก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในวงการบันเทิงบ้านเราค่ะ เพราะนอกจากหน้าตาและผลงานแล้ว สิ่งที่คนจะจดจำได้ก็คือชื่อเรียก แล้วการเปลี่ยนชื่อของดารานักแสดงที่มีความเชื่อในเรื่องของโชคลางจะมีผลดีกับตัวจริงหรือ ดังนั้นหลายคนจึงมีการเปลี่ยนชื่อให้มีความหมายไปในทางที่ดี วันนี้ True Insider รวบรวมมาให้ได้ชมกันว่ามีใครกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่คนแรกนางร้ายสุดเซ็กซี่ อย่างโบแวววรี วงครุฑได้ยินชื่อหลายคนคงจะงงค่ะว่าใคร แต่ถ้าบอกว่าเนยโชติกาแล้วก็หลายคนต้องร้องอ๋อใช่ไหมล่ะคะ ชื่อนี้เฮงไม่เฮงก็ดูได้จากผลงานที่มีออกมาให้เห็นอย่างไม่ขาดสายละค่ะ มาถึงสาวหวานอย่างหนิงชลิสาที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอรินมาศแปลว่าทองแท้อันยิ่งใหญ่ ซึ่งสาวหนิงบอกว่าที่เปลี่ยนเป็นชื่อนี้เพราะว่ามีหมอดูทักว่าจะมีปัญหาด้านสุขภาพหนัก ซึ่งพอเปลี่ยนไปแล้วสาวหนิงก็เฮงจัด ถูกหวยรางวัลที่สามถึงสามงวดติด และมาถึงสาวคนนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ กับสาวเมจิพิมพ์อสิพร ที่ชื่อใหม่ของเธอเล่นทำเอาบรรดาผู้ชมถึงกับออกอาการสะกดผิดสะกดถูกกันเลยทีเดียวคักกิ่งรักคิกคิกสรนัง โดยเจ้าตัวได้เผยถึงที่มาของชื่อว่ามีอาจารย์ที่นับถือทางศาสตร์ด้านตัวเลขเป็นคนคำนวณให้ และเลขคำนวณได้ เก้าสิบเก้า พอดี ซึ่งก่อนหน้านั้นเจ้าตัวได้เปลี่ยนชื่อมาแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกันค่ะ แล้วก็มีเหล่าคนบันเทิงอีกมากมายที่ได้ไปเปลี่ยนชื่อมา ไม่ว่าจะเป็นตัวแม่อย่างพลอยเชอร์มาน ที่เปลี่ยนชื่อมาใช้พลอยลายลายอยู่พักใหญ่ แต่ก็กลับมาใช้เชอร์มานเหมือนเดิม ส่วนสาวอารมณ์ดีอย่างผัดไทยนิลุบลอมรวิทวัฒน์ก็เปลี่ยนชื่อเป็นดีใจดีดีดีซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจะได้เขียนภาษาอังกฤษได้ง่ายๆ และอีกหนึ่งสาวอิมอชิตะ ที่ได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลมาแล้วสามครั้ง ล่าสุดก็ทำเอาใครหลายคนงงกับชื่อและนามสกุลที่สาวอิมเปลี่ยนมาใช้ เป็นหนูอิมอิมก้าวมหัศจรรย์ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ไปให้หมอดูที่ไหนเปลี่ยนให้ แต่เป็นคนคิดและเปลี่ยนเอง โดยสาเหตุคือ เมื่อเธออายุ หกสิบ ใครๆก็ยังเรียกหนูอิมอิมซึ่งการเปลี่ยนชื่อนามสกุลจะส่งผลดีหรือไม่อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะ เพราะอย่างไรแล้วการทำดีย่อมส่งผลดีกับผู้กระทำอย่างแน่นอนค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ถ้าสบายใจที่จะทำก็ทำไปเถอะนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นว่ามันก็คงจะไม่ได้ส่งผลอะไรที่ไม่ดีกับตัวเจ้าของชื่อนะฮะ มันอยู่ที่การกระทำมากกว่าอย่างที่สกู๊ปก็บอกนั่นแหละครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะฮะรายการ True Insider ก็ได้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ ผมคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ True Insider ย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ YouTube นะครับ เพียงเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube ครับ แล้วก็ search หา True Inside Channel นะฮะ เพียงเท่านี้เองนะครับ คุณก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าสกู๊ปวันไหนที่คุณได้พลาดไป สามารถรับชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยอย่างสบายเลยนะฮะ วันนี้พุทธลาไปก่อนนะครับ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ ประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึก ข่าวไหนดังเราตามติด แล้วก็เรื่องไหนโดนเราจะขยายเพื่อคุณผู้ชมที่รักของเรา รับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังครับ ผมเลียวพุทธลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ